สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดแมวน้ำมาเมโกมะนะครับ มาเมโกมะ เออมาเมโกมะนะครับ เป็นแมวน้ำตัวเล็กๆ จริงๆก็คือแมวน้ำจินตนาการครับ รู้สึกว่าไม่มีจริงนะครับตัวนี้ ก็วาดง่ายๆเนาะไม่ต้องร่าง อันดับแรกนะครับ วาดเป็นตัว โค้งๆลงมา เสร็จแล้วก็ขาหน้านะครับ แล้วก็ยาวมา แล้วก็เป็นขาหลัง แล้วก็เป็นจมูก ปาก แล้วก็ตา แค่นี้ครับ มาเมโกมะ แล้วก็มีเป็น เป็นแท่นให้มันยืนข้างบนแล้วกันเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นน้ำ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาเมโกมะง่ายๆนะครับ แมวน้ำขนาดตัวเท่าฝ่ามือเลี้ยงได้ในบ้านอะไรประมาณนี้ครับ คอนเซปต์ของเขา สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ